ป้าไปด้วยค่ะ
น้ำหนักเกินรบกวนช่วยออกจากลิฟต์คนหนึ่งครับ
เอาป้า ออกไปสิฉันรีบ มันจะบอกว่ามาเสียสละให้ยายป้าแม่บ้านทำให้มันมาสายค่ะพี่บีม
ที่มาสายเพราะว่าเป็นคนดีอยู่นี่เอง
ตลก
น้องดาววีคิดสมาย
เชิญครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
อ้าวว่าไงคุณบีม คุณมาหาผมมีธุระอะไรเหรอ
อ๋อ พอดีบีมจะมาแจ้งว่าวันนี้จะมีเด็กใหม่มาฝึกงาน ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการเงินนะคะ
อ๋อเรื่องนั้นผมให้คุณตัดสินใจเลย คุณเป็นผู้จัดการที่นี่มานาน คุณก็คงจะรู้ว่าใครสมควรได้ทำงานที่นี่
นี่ท่านประธานชมบีมขนาดนี้ ท่านประธานคิดอะไรกับบีมหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่าครับ ผมคิดกับคุณบีมแค่ลูกน้อง
เอองั้นตำแหน่งหัวหน้าบีมขอเอาให้น้องสาวบีมนะคะท่านประธาน เพราะน้องสาวบีมจบจากมหาลัยชื่อดัง ด้วยเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะคะ
นี่คุณบีม คุณก็น่าจะรู้ว่าผมไม่ชอบการใช้เส้นสาย คุณต้องรับคนที่จิตใจดี และมีความสามารถ ไม่ใช่เอาแต่พวกพ้องตัวเองสิ
ค่ะค่ะท่านประธานบีมบีมแค่หยอกเล่นนะคะ
ไป คุณออกไปได้แล้วผมจะทำงาน ไปสิครับ
เออค่ะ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 บีมไปแล้วค่ะ
โอ๊ย พี่บีมนะพี่บีมมัวแต่ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ยอมรับสายวะเนี่ยเฮ้ยทำอะไรของเขาอยู่นะ
โอ๊ย คุณ
อะไร แกเดินมาชนฉันเองนะ นี่เธอ กดปิดลิฟต์ด้วยสิ
เออ ค่ะ รอด้วยค่ะ รอด้วยค่ะ ป้าไปด้วยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวสิคุณ ป้าเขาจะไปด้วย เชิญค่ะป้า ขอบใจจ้ะหนู
น้ำหนักเกินรบกวนช่วยออกจากลิฟต์คนหนึ่งครับ
เอาป้า ออกไปสิฉันรีบ
เออ ป้าก็จะรีบไปทำความสะอาดห้องท่านประธานเหมือนกันจ้ะหนู ป้าขอไปก่อนได้ไหมจ้ะหนู
ไม่ได้ป้า ถ้าป้ารีบมาก ก็ไปเดินขึ้นบันไดนู่น แก่แล้วขยับแข้งขยับขาบ่อยๆบ้าง อายุจะได้ยืน
ไปกันก่อนเลยค่ะ
อ้าวแล้วหนูไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวหนูขึ้นบันไดไปก็ได้ค่ะ ป้าไปก่อนเลย
แหวะ แม่คนดีสีสังคมเชิญแกเดินให้ขาลากไปเลย
นี่ขนาดฝึกงานวันแรกแกยังมาสาย แล้วแกจะทำงานตำแหน่งหัวหน้าได้ยังไง
เออหนูขอโทษค่ะผู้จัดการ พอดีว่าหนูเดินขึ้นบันไดมาห้าชั้น ก็เลยมาถึงช้าค่ะ
พี่บีมคะมันจะบอกว่ามันเสียสละให้เยป้าแม่บ้านทำให้มันมาสายค่ะพี่บีม
อ๋อ ที่มาสาย เพราะว่าเป็นคนดีอยู่นี่เอง ตลก ตอนนี้ชีวิตจริงนะ ไม่ใช่นิยายปรัมปรา เวลาคนทำดีอะไร ก็จะได้สิ่งที่ดีตอบแทน ซื่อบื้อ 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 ซื่อบื้อ
ผู้จัดการ
ทำไม แกจะให้ฉันมอบโล่เกียรติคุณให้แกเลยไหมล่ะ ฮะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ที่หนูทำแบบนั้น หนูไม่ได้คิดอะไร หนูก็แค่อยากช่วยป้าเขาเฉย
อยากช่วย แต่แฝงด้วยการเอาหน้า แกรู้เลยนะลูกหมู ว่าแกไม่มีวันได้ตำแหน่งหัวหน้า เพราะมันต้องเป็นของฉันใช่ไหมคะพี่บีม
ใช่ แต่ก็ไม่แน่นะว่า
อะไรเหรอคะผู้จัดการ
บัญชีรายรับรายจ่ายของบริษัท แกเคลียร์ให้เสร็จภายในวันนี้ ทำไม่เสร็จ ก็นอนมันที่นี่ ไม่ต้องกลับ
แต่ว่า
ทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ ก็ออกไป
ค่ะ ทำได้ค่ะ
ดี
สู้ๆนะลูกหมูเผื่อจะมีหวัง
เอ๊ะ ทำไมไฟห้องออฟฟิศยังเปิดอยู่ล่ะ สงสัยจะลืมปิด อ้าวหนู นี่มันเลยเวลาเลิกงานแล้วนะ ทำไมหนูยังไม่กลับบ้านอีกล่ะ
อ๋อ พอดีหนูยังเคลียร์งานที่ผู้จัดการสั่งไว้ไม่เสร็จนะคะ มันแอบยากนิดนึงค่ะป้า
มามาเดี๋ยวป้าสอนให้ ป้าพอจะเคยทำมาบ้าง
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะ ตอบแทนที่หนูมีน้ำใจให้กับป้าไง ไหนไหนงงตรงไหน
ตรงนี้ค่ะป้า ยากมากเลย
อืม ตรงนี้นี่เอง อืม ง่ายนิดเดียว
แต่หนูทำมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะคะ มันยากมากเลย มันเริ่มยังไงเหรอคะ
หนูก็เอายอดนี้มาลบกับยอดนี้ แล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยลูก
โห จริงๆด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะป้า
ไม่เป็นไรจ้า
ขอบคุณค่ะท่านประธาน หนูก็งงเหมือนกันค่ะว่าโบหนูไปตกอยู่ที่โต๊ะท่านประธานได้ยังไง
ไม่เป็นไร สงสัยเธอทำตกแล้วมีคนเก็บได้แหละ
ค่ะ
แล้วนี่ทำงานเป็นไงบ้าง โอเคไหม
ก็พอได้ค่ะท่านประธาน
พี่บีม
งั้นตั้งใจทำงานนะ ฉันไปละ
ค่ะท่านประธาน ขอบคุณนะคะ
ใหญ่ลูกหมูมันอ่อยท่านประธานค่ะพี่บีม เห็นใสๆแต่ร้ายไม่เบา
สตาร์
เอออะไรคะผู้จัดการ
ก็แกมาอ้อร้อนท่านประธานไง รู้ไหมว่าเขาเป็นของฉัน
เปล่าค่ะ หนูแค่มาเอาของคืน
ข้ออ้างมากกว่าค่ะพี่บีม ว่าว่าคนอย่างยายลูกหมูมันหวังสบาย อยากเกาะอยากจับท่านประธาน เพื่อที่ในอนาคตมันจะได้เป็นหัวหน้าค่ะ
ฝันไปเถอะ แกไม่มีทางได้เป็น แม้แต่พนักงานที่นี่ แกก็จะไม่มีวันได้เป็น
ผู้จัดการหมายความว่าไงคะ
ฉัน ขอไล่แกออก
ผู้จัดการ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นจ๊ะ เสียงดังโวยวายเชียว
<laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกป้า แค่พี่บีมไล่แม่คนดีของป้าออกก็แค่นั้น
ฮะ ไล่ออก ลูกหมูเขาทำอะไรผิดเหรอจ๊ะถึงไล่ออก
ผิดไม่ผิดฉันก็ไล่ออกได้ ป้าไม่ต้องมาสอนรู้หรอก
อ้าวหนู ทำไมพูดจาสุนัขไม่รับประทานแบบนี้ล่ะ
ก็ป้ามาแส่เองนี่ ช่วยมีได้
นี่หนู ถ้าที่บ้านหนูเขาไม่ได้สอนเรื่องมารยาทและการวางตัวในสังคม เดี๋ยวป้าช่วยสอนให้ก็ได้ จะสอนได้มากได้น้อย นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับพวกหนูสองคนด้วย แต่ป้าว่าถ้าให้ประเมินจากนิสัย และพื้นฐานจิตใจของพวกหนู มันคงสอนยากแล้วล่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหมที่เขาว่า สันดอนมันขุดได้ แต่สันดานมันขุดไม่ได้
ปากดีนะใช่ไหม
อยู่ดีไม่ว่าดีนะป้า ไม่เจียมสังขารเองสมน้ำหน้า
ออกไปสิ ออกไป
คงจะไม่ได้หรอกครับ
ท่านประธาน
ทำไมล่ะคะ ทำไมบีมจะไล่ป้าแม่บ้านออกไปได้ล่ะคะ
ก็แม่บ้านที่คุณดูถูกอยู่ เขาเป็น แม่ของผม
แม่ของท่านประธาน จริงเหรอคะเนี่ย
จริงสิ ลูกชายฉันจะโกหกทำไม
ท่านประธานคะบีมขอโทษค่ะ คุณแม่คะบีมขอโทษค่ะ ถ้าบีมรู้ว่าคุณเป็นแม่ของท่านประธาน บีมจะดูแลอย่างดีเลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ พี่บีมคงต้อนรับอย่างสมเกียรติเพราะพี่บีมชอบท่านประธานมากค่ะ
เลิกพูดจาไร้สาระสักทีเถอะครับ ผมขอไล่พวกคุณออก
ไล่ออกเลยเหรอคะท่านประธาน เรื่องเล็กๆเองนะคะ คุณแม่คะ เมตตาว่าที่ลูกสะใภ้อย่างบีมด้วยค่ะ
เพ้อเจ้อ ถ้าฉันจะมีลูกสะใภ้ฉันจะมีอย่างแม่หนูคนนี้นี่ ไม่ใช่เธอ ไป ออกไปได้แล้ว
รปภรปภมาลากตัวสองคนนี้ออกไปที
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องลากค่ะ พี่บีมไปเร็วท่านประธานท่านประธานท่านประธานของบีมพี่บีมไปเร็ว
ไม่คิดว่าคุณแม่จะมาเซอร์ไพรส์ผมโดยการปลอมมาเป็นแม่บ้านนะครับเนี่ย
แม่ไม่ได้มาเซอร์ไพรส์อย่างเดียวนะ แต่แม่มาหา ลูกสะใภ้ด้วย หนูลูกหมูสนใจไหมจ๊ะ แกเป็นพ่อภาษาอะไร ทำไมให้ลูกเรียนแค่มสามฮะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันเหรอครับ เพราะผมจบแค่ป สี่ ก็ยังเอาตัวรอด
นี่แกจบแค่ป สี่เหรอเนี่ย ลูกชายมันจบมสามพ่อมันจบแค่ป สี่หอบหนังหน้ามามั่นลูกสาวแม่
Lovely Family ที วี
ฮะ จบมสาม เจริญแหละยายบีม จะแต่งงานทั้งที เจ้าบ่าว จบแค่มสาม
คุณแม่คะ เดี๋ยวหลังแต่งงานเสร็จ พี่มิวจะกลับไปเรียนต่อค่ะ
ฮะ เรียนต่อ สงสัยแต่งงานเสร็จ คงต้องจ้างครูมาสอนพิเศษแฟนหนูแล้วมั้ง
นี่ยายบีม ก่อนที่แกจะสถาปนามาเป็นแฟน ทำไมไม่สืบให้ดีก่อน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ บีมพลาดเองแหละ ที่ไม่ได้ถาม
ขอโทษนะคะ ที่คบกันไม่ใช่เพราะความรักหรอคะ
ความรักมันก็แค่ส่วนเดียว แต่ยังมีส่วนอื่นที่สำคัญกว่าความรัก
อะไรเหรอคะ
โครงสร้างที่สำคัญสำหรับชีวิตคู่ มันต้องประกอบไปด้วย ฐานะและการศึกษาเป็นหลัก
ครับคุณแม่ ผมสัญญาว่าหลังแต่งงานการศึกษาของผม จะไม่ทำให้บีมเดือดร้อนครับ
โอ้ยเอางานมั่นให้มันผ่านไปก่อนดีกว่าไหม แล้วค่อยมาคุยเรื่องงานแต่งกับลูกสาวฉัน
เอ๊ะพ่อเจ้าบ่าวไม่มาจริงๆเหรอเนี่ย
เออ คุณพ่อมาไม่ได้ครับวันนี้
โห ดูถูกกันเหลือเกินเนาะ พ่อก็ไม่มา ลูกก็จบแค่ม สาม ยังอยากมาแต่งเข้าครอบครัวเราอีก
มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ มาคุยเรื่องงานมงคลแต่กลับมาดูถูกกันแบบนี้
ก็ฉันพูดความ
เอาละเอาละ เธอไปบอกพ่อเธอก็แล้วกัน ว่าฉันไม่เรียกค่าสินสอดทองมั่น
คุณแม่
ให้ครอบครัวเธอจัดสินสอดทองมั่นตามฐานะ ที่เจ้าบ่าว จบมสาม
แปลกจัง ทำไมเขาถึงไม่เรียกล่ะลูก
หรือเขาจะดูถูกเราคะคุณพ่อ
ไม่หรอกมั้งลูก
คุณพ่อคะ แล้วแบบนี้ ค่าสินสอดทองมั่นเราจะให้เขาเท่าไหร่ดีคะ
มิวลูก
ครับคุณพ่อ
รักเขามากหรือเปล่าลูก
รักมากครับคุณพ่อ รักสุดหัวใจ ผมขาดบีมไม่ได้ครับ
ถ้างั้น ออม
ค่ะคุณพ่อ
จัดสินสอดทองมั่นให้สมฐานะกับครอบครัวเราอย่าให้เขาดูถูกเราได้
ค่ะคุณพ่อ
จริงหรือเปล่าลูก
จริงค่ะคุณแม่
เออคุณแม่ครับยังไม่บอกผมเลยว่าทำไมถึงไม่เรียกค่าสินสอด
ก็แม่ไม่เชื่อว่ามันจะมีปัญญามาสู่ขอลูกสาวแม่ได้นะสิ
แล้วถ้าเขาเอาสินสอดทองมั่นมาจริงๆเหรอครับคุณแม่
คนไร้การศึกษาอย่างมัน ถ้าเอามาได้ ก็คงจะแค่นิดๆหน่อยๆละลูกถึงตอนนั้นแม่จะจัดให้ครอบครัวมันหน้าหงายล้มทั้งยืนแบบไม่เป็นท่าเลยล่ะลูก
มีหน้าล่ะคุณแม่ถึงไม่เชิญใครมาร่วมงานเลย
แผนคุณแม่นี่ล้ำลึกจริงๆสุดยอดเลยครับ
ขอบใจจ้ะลูก
เชิญครับคุณพ่อ
มาค่ะลูก
สวัสดีครับ ผมเป็นพ่อของเจ้าบ่าวครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีอ่ะ
พี่มิวไปนั่งสิจะได้เริ่มพิธี
ไม่ต้อง ไม่ต้องมานั่งให้เสียเวลา
อ้าวทำไมล่ะครับ
แกเป็นพ่อภาษาอะไรทำไมให้ลูกเรียนแค่มสามฮะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันเหรอครับ
เกี่ยวสิคะ หนูจบถึงปริญญาตรีแต่มีเจ้าบ่าวจบแค่ม สามเนี่ยนะ
บีม
สมัยก่อนครอบครัวพ่อลำบาก มิวเขาอาสาออกมาช่วยงานที่บ้านเสียสละให้น้องได้เรียนจนน้องทั้งสองคน จบปริญญาตรี ตอนนี้ครอบครัวเราพอมีอยู่มีกิน ไม่ต้องกลัวว่าลูกชายผมจะพาลูกสาวคุณไปลำบาก
แกก็พูดได้นี่ลูกฉันจบปริญญาตรีทั้งสองคนยังหางานทำไม่ได้เลยแล้วนับภาษาอะไรกับลูกชายของแกที่จบมสาม มันจะเอาอะไรกิน
จริงอยู่ การศึกษาคือบันไดสู่ความสำเร็จแต่ก็ไม่ได้การันตีว่าคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะผมจบแค่ป สี่ ก็ยังเอาตัวรอด
ฮะ นี่แกจบแค่ป สี่เหรอเนี่ย <laughs> ดูดูมันสิ ลูกชายมันจบมสาม พ่อมันจบแค่ป สี่ หอบหนังหน้ามามั่นลูกสาวแม่
เน่เน่กลับไปจะไป ชิวๆแค่นี้พวกเราก็หัวเราะท้องแข็งแล้ว
มิว
ครับคุณพ่อ
กลับเถอะลูกเขาไล่ขนาดนี้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวก่อน เปิดให้ดูสิที่แกเอามามันเป็นปลาย่างหรือถั่วฝักยาว
ไม่ใช่ปลาย่างหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ถั่วฝักยาวด้วย แต่มันเป็น เงินสด หนึ่งล้านบาท
ฮะ เงินสดหนึ่งล้านบาท
หยุด ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะสิ่งที่อยู่ในถาดคือ ทองคำ หนึ่งร้อยบาท
ฮะ ทองคำหนึ่งร้อยบาท
ถึงผมจะจบแค่ม สาม คุณพ่อผมจบป สี่ แต่ครอบครัวเรา ก็ทำธุรกิจเหมืองทอง
ลูกเขยเมืองทองนี่ฉันพลาดมาเหรอเนี่ย โอ๊ย
เรากลับกันเถอะค่ะ
ไป
พี่มิว พี่มิว ความรักไม่จำเป็นต้องดูที่การศึกษานะพี่มิว บีมรักพี่มิวนะ พี่มิว
ส่งน้ำหน้า
โชคดีนะบีม
รีบพาแม่คุณไปโรงพยาบาลเถอะ
บีมห่วงแม่ก่อน บีมหายลงให้แม่เร็ว
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แม่แม่